ผู้ที่มีอำนาจในรัฐบาลนี้ที่จะสามารถแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆได้เนี่ยนะคะ สงสัยจะอโหสิให้กับพี่แรมโบ้แล้วมั้งคะเนี่ย ก็เหลือประชาชนอย่างเราๆนี่แหละนะคะ อโหสิให้แกหรือยังก่อน อ่า แต่เอ๊ะ อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะคะ อ่ะ เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กัน แต่ไปดูข่าวนี้กันก่อน ที่วันนี้เนี่ยทางรองโฆษกรัฐบาล เขาได้ออกมาแถลงมติที่ประชุมครม.นะคะ มีมติแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการอื่น ในคณะกรรมการนิคมอุตสาหกรรมแห่งแห่งประเทศไทย จำนวน สิบ รายด้วยกันนะคะ ประกอบด้วย นายยุทธศักดิ์สุภสรประธานกรรมการ พลเอกกนิษฐ์ชาญปรีชยากรรมการ นายทศพลกฤษวงศ์วิมานกรรมการ นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลกรรมการ นายสุเมธตั้งประเสริฐกรรมการ นายธนวัฒน์ปัญญาสกุลวงศ์กรรมการ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์กรรมการ รองศาสตราจารย์อนามัยดำเนตรกรรมการ นายเอกพัฒน์วังสุวรรณกรรมการ นางนันทิตาสิริคุปกรรมการ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ครม.มีมติแต่งตั้งเป็นต้นไป ซึ่ง อ่านมาทั้งหมด สิบ รายเนี่ยนะคะ น่าสนใจอยู่สอง อ่า มีพลเอกกนิษฐ์หรือเสอ้น คนนี้เนี่ยเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาหรือสว ที่แต่งตั้งในยุคคสช.ก่อนจะลาออกจากตำแหน่งเมื่อต้นปี หกหก นี่เองนะคะ ลาออกไปไหน ลาออกเพื่อมาช่วยงานการเมืองให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติจ้า สู้ศึกในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ในช่วงเลือกตั้งปี หกสอง เนี่ยนะคะ พลเอกกนิษฐ์เนี่ยก็มีบทบาทเบื้องหลังสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐมาโดยตลอด และถือเป็นคนที่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อครั้งยังมีตำแหน่งในทางการเมืองอย่างมาก ส่วนอีกคนก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะ กับเสกสกลนี่แหละนะคะอ่ะทีนี้ตอนแรกเลยนะ แอนเห็นข่าวแว็บแรกเนี่ยนะ แอนอุ๊ยตายแล้ว หรือว่า อดีตนายกทักษิณจะ อโหสิกรรมให้พี่แรมโบ้แล้วหรือเปล่า อ่า ก็จะมีคนดราม่าอีกว่าไปโยงกับคนชั้น สิบสี่ ทำไมเขามาเกี่ยวอะไรด้วย แอนก็เลยใช้คำว่าผู้ที่มีอำนาจในการแต่งตั้ง อ่า แต่พอลงมาดูอีกแบบขยายแบบขยี้ตาเนี่ยนะคะ บอร์ดการนิคมอุตสาหกรรม เอ๊ะ ใครดูกระทรวงอุตสาหกรรมนะ อ๋อ พรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ อันก็เลยคิดว่า ก็คงจะไม่ได้เกี่ยวอะไร กับเพื่อไทย <laughs> ก็คงจะไม่ได้เกี่ยวว่าแบบ อโหสิกรรมแล้ว แต่จะไปบอกไม่อโหสิกรรมก็ไม่ได้ก็เขาร่วมมือจับมือกันแล้วนะคะ แต่เอาที่แน่ๆก็คือการที่ได้เห็น ทั้งสองคนนี้ทั้งสองท่านนี้เนี่ยอยู่ในบอร์ดนี้แอนก็มองว่าก็คงเป็นในส่วนของโควต้ารวมไทยสร้างชาติเขาก็แต่งตั้งอะไรกันไปนั่นแหละ ก็อย่ามองไปลึกไปไกลที่มันเกินกว่านั้น นะคะทุกคน